สวัสดีค่ะ ถิ่นผึ้ง Memories วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีจ้า เดิมทีการปกครองแห่งนี้ขึ้นอยู่กับอำเภอหนองหานค่ะ แต่ภายหลังก็ได้แยกออกมาเป็นอำเภอไชยวาน มีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ และสมัยก่อนจะมีต้นไชยวานค่ะ ปกคลุมไปทั่วเลย ก็เลยได้ชื่อว่าอำเภอไชยวาน ที่นี่ยังมีแหล่งวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะคะ แลนด์มาร์คบ้านเพียปู่ เป็นซุ้มประตูไม้ไผ่ที่มีความงดงามอย่างยิ่งนะคะ เป็นจุดแอ่งเล็กเช็คอินที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มีวัดกู่แก้วที่มีหลวงพ่อกู่แก้วประดิษฐานอยู่ค่ะ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับท่านพัฒนาการอำเภอ คุณสถาพรอันทระ ผู้มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการผลักดัน โครงการโคกหนองนาโมเดล ในอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
สวัสดีครับ สถาพรอันทระพัฒนาการอำเภอไชยวาน สำหรับอำเภอไชยวานนะครับ ได้ดำเนินการโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในปีงบประมาณ 2564 อำเภอไชยวานมีครัวเรือนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 2 ครัวเรือน โคกหนองนาโมเดลถือเป็นโครงการที่ดีนะครับ สร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอไชยวานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต อำเภอไชยวานก็จะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ส่งผลให้โครงการของเราสำเร็จลุล่วงนะครับ คือการที่ครัวเรือนมีความอดทน มีจิตใจ แล้วก็เป็นอาสาสมัครที่จะเป็นต้นแบบให้กับพวกเรานะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่หนึ่งในการที่จะสำเร็จได้นะครับ สองก็คือการสร้างการรับรู้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชยวานก็จะมีการสื่อสารกับทุกทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐเอง เป็นอปท.แล้วก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ชุมชนนะครับ เพื่อให้ทราบถึงที่ไปที่มาของโครงการที่กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการนะครับ ในส่วนที่3ที่เป็นความสำเร็จก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วม ซึ่งชุมชนให้ความสำคัญในเรื่องของการมีส่วนร่วม โดยการพิจารณาคัดเลือก ครัวเรือนต้นแบบร่วมกันในการที่จะมาเป็น เป็นต้นแบบให้กับพวกเรานะครับผม
และที่ทุกคนกำลังจะเห็นต่อไปนี้ คือแปลงโคกหนองนาโมเดลอำเภอไชยวาน ของคุณพี่ไกรลินรูปสม ครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลอำเภอไชยวานค่ะ ก็ได้ดำเนินการทำโคกหนองนาไปได้สักระยะแล้วนะคะ เริ่มมีการขุดบ่อลึกถึง 6 เมตรเลยทีเดียวเพื่อเอาไว้กักเก็บน้ำ นอกจากนี้แล้วยังมีการขุดคลองไส้ไก่ มีหน้าที่ลำเลียงน้ำจากพื้นที่ต่างๆ ให้ไหลลงไปรวมกันในบ่อใหญ่ที่เราเก็บเอาไว้สำรองน้ำกันค่ะ ส่วนเศษฟางเศษหญ้าที่คุณพี่ตัดถางเอาไว้ ก็นำมาปกคลุมหน้าดินให้กับต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานได้คุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ
ต้นกระโจมค่ะ ว่าจะปลูกเป็นร่มให้มันสวยๆอันนี้ไผ่ซางค่ะ
ต้นกระโจมเหรอคะ ไผ่ซาง
แล้วก็มะพร้าวน้ำหอม
อืมมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมาจากไหนคะเนี่ย
ลูกชายเขาสั่งมาให้ค่ะ
อืม
ลูกชายสั่งมาให้ ของพวกนี้มีแต่ลูกชายสั่งเพราะว่าเขาอยากได้โคกหนองนาโมเดลมาก
ค่ะ
พอดีได้โคกหนองนาโมเดลเขาสั่งมาแม่เซ็นรับทุกวัน
มีความตั้งใจเนาะพื้นที่เดิมก็คือเป็นนาข้าว
ข้าวต้นสะเดานี่ก็ต้นเล็กๆต้นมะกอกนี่ก็ต้นเล็กๆค่ะ
อืมมะกอกนี่คือมะกอกที่ไหนส้มตำปะ
ผลไม้ ใช่ค่ะปีนี้ออกลูกแล้วค่ะก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แล้วแถวนั้นก็ลงต้นทุเรียนทดสอบดูทุเรียน กับมังคุด ต้นลิ้นจี่ปลูกลองดูว่าจะติดไหม
อืมทุเรียนนี่เขาไม้ใหญ่เนาะ
แต่ทุเรียนปลูกปีที่แล้ว ก็เหลืออยู่3ต้นนะคะติดอยู่ตรงนั้น เหลือ3ต้นแต่เราไม่ได้
ปลูกมากี่ปีแล้วคะทุเรียน
ปลูกปีที่แล้วนะคะ
อ๋อ
นี่ขวบปีพอดีแต่เราไม่ได้บำรุงนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ปลูกดูเหมือนปลูกไม่ได้ใช้สารเคมีอะไร แล้วก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวว่าจะอยู่ยังไงได้มันจะรอดไหมก็ไม่
อืม แสดงว่าพี่พยายามทำให้ที่แปลงเนี้ยเป็นแปลงที่ปลอดสารเคมีด้วยเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะดีกับผู้บริโภคเองแล้วเราอยู่เราก็สามารถกินได้ใช้ได้
อย่างต้นยางนาเนี่ยเหลืออยู่3ต้นขอมาจากไอ้ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ค่ะ3 ต้นก็ปลูกปี62ค่ะ
ค่ะ
ปี62ก็มี3ต้น
อาชีพหลักก่อนพี่มาทำโคกหนองนาเนี่ยพี่ทำ ด้านไหนมาเหรอคะ
ทำนาอย่างเดียว
ทำนาอย่างเดียว
ค่ะมีที่นาอยู่3แปลงข้ามส่งฝั่งโน้นอยู่2แปลง
ค่ะ
แต่ปีนี้ปีที่แล้วทำหมด แล้วก็ลงทุนสูงแล้วก็ ผลผลิตก็ได้อยู่แต่ข้าวมันราคาต่ำเราขายมาก็คงไม่ได้ถึงตรงที่เราลงทุน ปีนี้ก็เลยทำแค่เนี้ย
อืม
ทำแค่3 ไร่
ค่ะ
ทำนาแค่3 ไร่ตรงโน้นให้คนทำแล้วก็จะเอาเวลาทั้งหมดดูแลโคกหนองนาโมเดล
อื
เพราะว่าจะไม่ทำนาเยอะ
ม ค่ะ
จะใช้เวลาดูแลโคกหนองนาโมเดลก็จะดูแลนาข้าวที่ทำน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
ว่าจะได้ผลผลิตยังไงดี ค่ะประโยชน์ที่ได้จากการร่วมโครงการ โคกหนองนาโมเดลนะคะเป็นการพลิกพื้นแผ่นดินจากการทำไร่นาอย่างเดียวแล้วก็มาเป็นไร่นาสวนผสมนะคะทำให้เราพออยู่พอกินพอเพียง แล้วก็ พื้นที่ดินที่นาของเราก็จะเขียวชอุ่ม แล้วก็เป็นการอยู่อย่างพอเพียง ตามศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณพี่ไกรลินรูปสมแล้วน้ำผึ้งชื่นชมมากเลยค่ะ ที่แห่งนี้นะคะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะกลายเป็นที่ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดล ให้กับชุมชนในอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะ เรื่องของโคกหนองนาโมเดลในจังหวัดอุดรธานียังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าน้ำผึ้งจะพาทุกคนไปดูการร่วมแรงร่วมใจกันของภาคประชาชน และราชการและทุกๆหน่วยงานที่ใช้ศาสตร์พระราชา ในการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อเป็นสมุนไพรบริการให้กับประชาชนในท้องถิ่นในอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี ติดตามกันได้คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้น้ำผึ้งลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ